กราบสวัสดีกัลยาณมิตรธรรม พุทธศาสนิกชนกันทุกๆท่านผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูแบงก์ก็จะมาพูดให้ฟัง ลักษณะอาการของผู้ที่เข้าถึง ธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เป็นอย่างไรมาฟังกันนะครับ แม้จะเรียนพระไตรปิฎกจบมาทั้งเล่ม มันก็มีข้อดีที่ทำให้เรารู้เรื่องราวขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ความเป็นมาของพระพุทธศาสนาว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ในตรงนั้นเองมันเป็นธรรมะที่เราจดจำเอา ไม่อาจที่จะรู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมได้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เรียนนักธรรมตรีโทเอกมาปริญญาเก้ามาก็ตามก็เป็นความรู้แค่ภายนอกไม่ใช่เปลือกข้างใน ไม่สามารถเอาชนะกิเลสได้นะครับ ถ้าเราตั้งใจฟังธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วเราก็นำไปประพฤติปฏิบัตินั้น มันก็จะทำให้เรารู้แจ้งแทงในธรรมได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาการของผู้ที่เข้าถึงธรรมะแล้ว นะครับ ก็ จะเป็นผู้สามารถเผากิเลสได้ อาการของผู้ที่เข้าถึงธรรมะแล้วก็จะเป็นผู้ที่ รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมได้เอง รู้สภาวะการเกิดขึ้นการตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์ ถ้ายังไม่ได้ทราบความเป็นจริงของความเป็นอนัตตายังไม่ใช่รู้แจ้งเห็นจริงในทางธรรมนะแต่ถ้ารู้ว่าคนสัตว์สิ่งของเป็นแค่นามสมมุติเป็นแค่ อนัตตานั่นแหละผู้นั้นเนี่ยเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว ประมาณนี้นะแล้วอาการของผู้ที่เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงต่อ ก็ จะมีลักษณะที่เย็นชุ่มฉ่ำอยู่ข้างในใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่เคยเย็นอย่างนี้มาก่อนแล้วก็ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อน มันก็จะเกิดอารมณ์สุขจนเหลือล้นเลยอาการของผู้ที่เข้าถึงธรรมนะ แล้วก็จะมีจาคะมากขึ้นมีความเมตตามากขึ้นประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจ ในช่วงเช้า เคยหิวข้าวตอนเช้าอะไรต่างๆมันก็จะรู้สึกเหมือนไม่ค่อยหิวเหมือนรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนั่นแหละอาการของผู้ที่มีปิติแล้วก็เข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าก็จะเป็นไปประมาณนี้ถ้าทุกท่านรู้สึกแบบนี้ก็แสดงว่าท่านเนี่ยเข้าถึงธรรมะแล้วนะครับ ประมาณนี้นะแล้วท่านก็ มองเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ร่วมเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยท่านเนี่ยเข้าถึงธรรมะแล้วแต่ท่านยังมองไม่เห็นแบบนี้ก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณนี้นะครับ